อันนับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงก่อนนอนแบบนี้อีกสักข่าวหนึ่งนะครับอย่าหาว่าสอนเลยนะฮะจางโทมัสทูเคิลเนี่ยบอกแกรมพอตเตอร์ครับว่าสิงห์บลูเชลซีเนี่ยมีความอดทนน้อยนะระวังให้ดีนะครับ เราต้องบอกว่าโทมัสทูเคิลครับอดีตกุนซือของเชลซีเนี่ยได้ถ่ายทอดประสบการณ์เก่าที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ให้กับแกรมพอตเตอร์กุนซือคนปัจจุบันให้เข้าใจตรงกันว่าสโมสรที่คุณคุมอยู่นั้นน่ะ ไม่เคยมีคำว่าเชื่อมั่นกระบวนการสร้างทีมอยู่ในหัว ดังนั้นน่ะต้องรีบคว้าผลการแข่งขันเพื่อที่จะเซฟเก้าอี้ของคุณเองเราต้องบอกว่าแกรมพอตเตอร์ครับเพิ่งแพ้ใหม่ๆสดๆร้อนๆให้กับแมนซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสอง ตกรอบสามคาราบาวคัพเป็นที่เรียบร้อยและถือว่าเป็นการที่แพ้ต่อเนื่องถึงสองนัดทุกรายการและว่ายังมีสิทธิ์นะที่จะสุ่มเสี่ยงพังติดต่อกันอีกเพราะจะออกไปเยือนบอลฟอร์มแรงอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันที่สิบสองพฤศจิกายนนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับต้องบอกว่าฟอร์มนิวคาสเซิลสาลิกาดงเนี่ยโอ้โหร้อนแรงมากๆนะฮะแล้วแถมไม่พอเชลซีจะไปเจออีกนะครับ ความกดดันมหาศาลที่ถาโถมใส่แกรมพอตเตอร์เนี่ยบวกกับคำพูดของโทมัสทูเคิลครับมันดูไม่ได้ให้กำลังใจเลยก็ยากที่จะคาดเดาว่าหลังจากจบแมตช์ที่เซนต์เจมส์พาร์คกับนิวคาสเซิลในคืนวันเสาร์เนี่ย จะมีการเปลี่ยนกุนซือคนใหม่ของเชลซีอีกหรือเปล่านะฮะเราลองมาฟังคำพูดของโทมัสทูเคิลหน่อยนะครับเขาไปให้สัมภาษณ์กับทาง Are You British Hailing and Beyond Podcast นะครับเขาบอกว่า เออประสบการณ์การทำงานของผมที่เชลซีปารีสแซงต์แชร์แมง บรูเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ไมน์ศูนย์ห้าเนี่ยมันทำให้ตกผลึกว่าทุกอย่างขึ้นกับผลการแข่งขันคุณต้องสามารถกู้ฟอร์มจากที่เพิ่งแพ้ไปหนึ่งนัดด้วยเวลาอันสั้นที่สุดแต่อย่าปล่อยให้รอนานกว่านั้นไม่มีใครศรัทธานิยามว่าเชื่อมั่นกระบวนการสร้างทีมอีกต่อไปแล้วทั้งที่การเชิดชูกระบวนการสร้างทีมค่อยๆเก่งขึ้นทีละวันคือสิ่งสำคัญที่สุด ผมพยายามเคร่งครัดและวินัยจัดแก่ผู้เล่นตอนทำงานเพื่อให้นับถือกันและกันนอกเวลาก็คือเป็นมิตรภาพ เตรียมทำการบ้านหนักเต็มที่อย่างสุดความสามารถอันนี้ก็คือคำพูดของโทมัสทูเคิลที่ให้สัมภาษณ์นะครับ ก็คือยังไม่เคยมีผู้จัดการทีมเชลซีคนไหนเลย ที่แพ้สามนัดติดต่อกันทุกรายการมาก่อนและถ้าหากว่าแกรมพอตเตอร์ไปเสียท่าให้กับเอ็ดดี้ฮาวเข้าเนี่ย ก็ไม่รู้แล้วว่าตำแหน่งเขาจะเป็นยังไงนะครับโอ้โห ของแบบนี้มันต้องมาตามดูแล้วครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าฟอร์มจะฮึดขึ้นมาได้หรือเปล่ายิ่งไปแพ้กับแมนซิตี้มาจะเสียขวัญหรือเปล่าสำหรับแกรมพอตเตอร์ นะครับอันนี้ก็คือคำพูดของทูเคิลด้วยนะที่ให้สัมภาษณ์ออกไปนะครับบอกว่าอย่าหาว่าพี่สอนเลยนะพี่บอกจริงๆแล้วทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย